สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชีพจรลงเท้า By มัทอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวทะเลครับผม เราจะพาทุกคนไปที่พัทยานะคะ ไปเที่ยวทะเลกันครับฤดูฝน แล้วก็ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับ เราจองที่พักไว้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่พักของเราวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วไปเจอกันครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ที่โรงแรมตอนนี้สองทุ่มยี่สิบ นี่คือลานจอดรถ นี่ก็เป็นโรงแรม เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันดีกว่าครับ ไปกันเลย หลังจากที่เราเช็คอินเสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้คีย์การ์ดแล้วก็ รหัส Wi-Fi มา เรารอลิฟต์กัน
พอออกจากลิฟต์มานะครับ นั่นไงครับห้องของเราไป เดี๋ยวเข้าไปดูที่ห้องกันนะครับ สามสองห้าครับ
ว้าว ถึงแล้ว ชึบ นี่ บรรยากาศภายในห้องนะครับ นี่จะเป็นกระจก ทีวี เก้าอี้ เป็นน้ำดื่ม กาแฟนะครับ แล้วก็กาต้มน้ำ นี่ก็จะเป็นตู้เย็น ไม่มีอะไร อันนี้ก็จะเป็น ตู้เซฟผ้าเช็ดตัวครับ ที่แขวนผ้า ห้องน้ำ เป็นแบบนี้ โอ้ มีไดร์ให้ครับ ไดร์จะแขวนไว้ในห้องน้ำ
ชักโครก นี้จะเป็นกระจกกั้นนะครับ ห้องอาบน้ำ แชมพูกับสบู่
ไม่ได้เปิดแอร์แล้วเนี่ย
ไม่ได้เปิดแอร์ โอเค ในห้องพักก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นกระจก
ที่ห้องก็จะมีเมนูอาหารให้นะครับ เผื่อเราโทรไปสั่ง ได้ ให้เขามาส่งที่ห้อง ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะบอกว่าครัวเปิด สิบเอ็ดโมงถึง สามทุ่มครึ่ง จะมีเบอร์โทรให้กด นี่ นี่มันก็จะเสียบไว้อย่างนี้
นี่
เขาคงไม่จอดตรงนั้น เพราะว่าเห็นเขาจอดกัน เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่าครับ
ทางด้านนี้ก็จะเป็นป้ายข้อห้ามนะครับของทางโรงแรมครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าห้องของเรานะครับ เราออกมาด้านนอกแล้ว ชั้นสาม บรรยากาศรอบๆก็ดูสะอาดดีนะครับ เดี๋ยวเราลงลิฟต์ไปดู บรรยากาศชั้นล่างกันดีกว่าครับ
ทางด้านนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำของโรงแรมนะคะ นี่ สามารถมาใช้บริการได้ อันนี้ก็จะเป็นห้องอาหารนะครับ นี่อาหารเช้า
ทางด้านนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับของทางโรงแรมBeston เห็นไหมครับ มีชื่อติด ก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งรอเช็คอินเช็คเอาท์นะครับ นั่งชิลๆมองสระว่ายน้ำได้เลย นี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับของทางโรงแรมครับ สวยงามครับ สวัสดียามเช้าครับทุกคนเช้าแล้วครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูวิวด้านหลังห้องนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศข้างหลังห้องเรานะครับ
ของเรา อันนี้เจ็ดโมงแล้วครับ ตื่นเช้า แล้วเราก็ เตรียมอาบน้ำแต่งตัวไปหาอะไร ทานยามเช้ากันนะครับ ไปแล้วเจอกันครับ
หลังจากที่เราเช็คเอาท์เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะออกไปทำบุญที่วัดแล้วก็เดี๋ยวออกไปหาอะไรกินข้างนอก พอดีเราจองโรงแรมเราไม่ได้เลือกอาหารเช้านะครับเดี๋ยวเราไปหาร้านอาหารกินข้างนอกกันดีกว่าครับ ไปเลย
หลังจากที่เราทำบุญที่วัดเสร็จนะครับทุกคนเราก็มาหาอาหารเช้าทาน แล้วก็มาเจอร้านนี้เลยครับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์ครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะครับ พอเข้ามาในร้านก็จะเห็นป้ายนะครับ ซึ่งร้านน่าจะเคยออกทีวี แล้วก็ออกตามเพจต่างๆมาแล้ว เดี๋ยวเราสั่งอาหารมาทานกันครับ ด้วยความหิวนะครับ อาหารมาถึงเราก็ลืมถ่ายให้ทุกคนได้ดูเลยครับ แต่ก็ยังถ่ายทันนะครับ ยังกินไม่หมดนี่ครับ ส้มตำขนมจีน และนี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวนะครับ แต่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์ครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะครับ นี่คือขนมจีนเส้นสดน้ำยาปูนะครับ เดี๋ยวเราตักเนื้อปูให้ดูนะครับ คือเนื้อปูจะได้มาแบบเป็นก้อนๆแบบนี้เลยนะครับ ของที่ร้าน ถ้วยนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะแปดสิบบาทนะครับทุกคน นี่น่าทานไหม ใครผ่านไปผ่านมานะครับ ลองแวะมาทานกันได้ ขนมจีนเส้นสดน้ำยาปู ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์ครับ
ใครอยากลองมาชิมก๋วยเตี๋ยวส้มตำอาหารที่ร้านนี้มากันได้นะครับเห็นไหม คนมาจอดทานกันเยอะเลยครับ
หลังจากอิ่มท้องแล้วนะครับ เราก็ไปกันต่อเลยครับ สถานีถัดไป เดี๋ยวเราพาทุกคนไปคาเฟ่ครับ ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้เลย คาเฟ่อะไรรู้จักไหมครับ ที่มีปลาคาร์ฟเยอะๆนะครับ อยู่แถวพัทยา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่คาเฟ่ไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ ไป นี่ครับ เราเห็นป้ายคาเฟ่แล้วทุกคน นั่นก็คือป้าบุญคาเฟ่นั่นเองครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ป้าบุญคาเฟ่นะครับ รถเยอะมาก เราจะได้เข้าไปไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
เนื่องจากที่เรามาเป็นวันหยุดนะครับ รถค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราต่อแถววนหาที่จอดกันนะครับ แต่ที่นี่ก็จะมีพนักงานคอยโบกหาที่จอดรถให้ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกันครับ ตอนนี้เราจอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน นี่ป้าบุญคาเฟ่ นี่คือบรรยากาศนะครับ ตรงลานจอดรถนะครับ ลานจอดรถกว้างขวางนะครับ สวยงาม รถเยอะมากครับทุกคน ไหมนี่คือบรรยากาศรอบๆของที่จอดรถนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ
ตอนนี้เรามาถึง ป้าบุญคาเฟ่แล้วนะครับ จอดรถเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันครับ
หลังจากที่เราจอดรถนะครับ เป็นทางเข้า ร่มรื่นมากครับ ที่จอดรถก็กว้างขวางมาก เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ หลังจากที่เดินเข้ามานะครับ เราก็จะเจอป้ายนี้ครับ ป้าบุญคาเฟ่ จะเป็นป้ายบอกทางนะครับ ไปตามจุดต่างๆของคาเฟ่ครับ ขวามือก็จะเป็นโซน น้ำตกจำลองนะครับ แล้วก็มีปลาคาร์ฟ ซ้ายมือด้านนี้ก็จะเป็นไก่ครับ เราไม่แน่ใจว่าเป็นไก่พันธุ์อะไรนะครับ ตัวเล็กๆ สวยงามครับ มีต้นมะพร้าวออกลูกด้วย นี่ แล้วเราไปดูปลาคาร์ฟกันดีกว่าครับ เวลาคนมาที่ป้าบุญคาเฟ่ก็จะมาถ่ายรูปกับปลาคาร์ฟนะครับ เป็นเหมือน signature ของที่นี่เลย นี่ สวยงามไหมทุกคน ปลาเยอะมากครับ เหมาะกับการพาเด็กๆนะครับ มาดูปลามาพักผ่อนครับ สวยงามมาก ด้านนี้ก็จะเป็นน้ำตกจำลองนะครับ สามารถให้อาหารปลาคาร์ฟได้นะครับ ตามต้นไม้นะคะ บริเวณในคาเฟ่ก็จะมีละอองน้ำนะครับ แบบนี้ พ่นน้ำดับคลายร้อนนะครับ นี่ มีน้ำตก ก้อนหินที่ วางอยู่กลางสระน้ำเราสามารถเดินข้ามได้นะครับ เราก็จะอยู่แบบใกล้ชิดกับปลาเลยครับ นี่ ปลาเยอะมากครับทุกคน เห็นไหม สวยงามจริงๆครับ ถ้าเรานั่งลงนะครับ ปลาก็คิดว่าเราให้อาหารเขาครับ เขาก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ อ้าปากเห็นไหม เขาคิดว่าเราจะให้อาหารเขานะครับ นี่ว่ายมาเต็มเลย หลังจากที่ดูปลาคาร์ฟเสร็จนะครับ เราก็จะเดินมาโซนนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นสนามหญ้านะครับ กว้างๆเลย นี่ก็จะมีสัตว์นะครับ มีไก่ มีต้นมะพร้าว มีไก่วิ่งเล่นครับ แล้วก็มีกระต่าย เห็นไหมครับ มองไปเป็นสีเขียว เป็นทุ่งหญ้ากว้างๆเลย ส่วนด้านที่มอง มองเห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นป้ายป้าบุญคาเฟ่ แล้วก็เป็นซุ้มทานอาหารครับ นี่ ตรงนี้เราอยู่ตรงทางเดินตรงซุ้มทานอาหารนะครับ เห็นไหม ซ้ายมือก็จะเป็นซุ้มทานอาหาร ก็จะมีปลาคาร์ฟเหมือนกันนะครับ ถ้าวันหยุดนะครับ ต้องจับบัตรคิวเพื่อที่จะรอคิวมานั่งนะครับ แล้วก็สั่งอาหารทาน แต่วันนี้คิวเยอะมาก เราก็เลยไม่ได้ทานอาหารครับ เมื่อไม่ได้ทานอาหารนะครับ เราก็มาด้านนี้เลย เป็นคาเฟ่ครับ เป็นร้านขายเบเกอรี่ แล้วก็เครื่องดื่มนะครับ นี่จะเห็นมีเบเกอรี่หลากหลายเลยครับ
มีเค้กมะพร้าวด้วย
มีเค้ก เยอะไปหมดเลยครับ น่าทานมากเลยเห็นไหม ตอนนี้เราสั่งเครื่องดื่มไปแล้วนะครับ นี่ครับ เราสั่งชาไทยครับ ชาไทยกับชาเขียว น่ากินไหมครับทุกคน รสชาติใช้ได้เลย หลังจากได้เครื่องดื่มแล้วขอถ่ายรูปเช็คอินสักนิดนึงนะครับ นอกจากปลาคาร์ฟและไก่ที่เราถ่ายให้ดูนะครับ ทางด้านนี้ก็จะมีนกแก้วครับทุกคน สีสันสวยงามมากเลย มีกรงนกแก้วนะครับ อยู่หลายกรงเลยทีเดียว นี่ เด็กๆที่มาเที่ยวที่นี่ก็จะมีความสุขนะครับ สนุกสนานมาก ได้เห็นสัตว์หลากหลายชนิดเลยครับ เห็นไหม ตรงนี้ก็เป็นกรงนกแก้วเช่นกันครับ นี่เต็มเลย ห้องน้ำที่นี่ก็สะอาดนะครับทุกคน ติดแอร์ด้วย ตอนนี้เราเดินออกมาแล้วครับ มาถึงทุ่งหญ้าอีกแล้ว ไป เดี๋ยวเราเตรียมตัวกลับกันดีกว่าครับ
มีกระต่ายด้วยนะ
ไก่เต็มไปหมดเลยครับ ตัวนี้นอนอยู่ไม่ได้ตายนะครับ นอนหลับเฉยๆครับ
ไม่ตาย
มีกระต่ายนอนอยู่ด้วยครับ เห็นไหม นี่ นี่ก็จะเป็นไก่ สีขาว ไก่น่ารักมากเลยครับ เหมาะกับการพาเด็กๆมา มาชมสัตว์จริงๆนะครับ ที่ป้าบุญคาเฟ่
ใช่
พาลูกหลานมาเที่ยวพักผ่อนกันได้นะครับ วันหยุด บรรยากาศดีมากครับ นี่ก็จะเป็นดอกกล้วยไม้ครับ ที่ป้าบุญคาเฟ่นะครับ ก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปหลายมุมเลยครับ เหมาะกับเด็กๆผู้ใหญ่มาพักผ่อนนะครับ ใครมาพัทยาก็อย่าลืมลองแวะมาได้นะครับ ที่นี่ห่างจากที่ที่เราไปพักประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลครับ
จบแล้วนะครับสำหรับทริปมาเที่ยวพัทยาครับไปทำบุญแล้วก็มาทานอาหารที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์แต่ไม่ได้กินลูกชิ้นยักษ์ครับเพราะว่ากลัวกินไม่หมดครับ ทริปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับทริปนี้เราขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย